สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อีกผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Minecraft กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะฮะจะมารีวิว mod นะครับ เป็น mod พวก ตัดไม้นะฮะ ร่วงทั้งต้นนะฮะ แต่ ผมก็ลองเล่นไปแล้วนะ มันไม่ร่วงนะฮะ แต่มันจะ drop ออกมาเยอะเลยทีเดียวนะฮะ โอเคดูกันก่อนเลยนะครับ ดูนะฮะ อันนี้เท่าไหร่2เหรอ แหลกแหลกแหลก what the fuck ต้องใช้ขวานเท่านั้นนะฮะ ใช้มือก็ได้นะ แต่มันจะ drop ออก เป็น2นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็แหลก นะฮะ ที่จริงนะฮะ มันมีอยู่55ใช่ไหมครับ ลองเข้าไปเก็บดูครับ57ครับ drop 2นะฮะ แต่อันนี้เท่าไหร่ อ๋อ60แล้วนะครับ โอ้ยแหลกทำไมงี้ what the fuck เชี่ยดูนะฮะ นี่ฮะมัน จะ drop ไปเรื่อยนะฮะ นี่นะฮะ มัน drop น่าเอาไปเล่นในโหมด Survival นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลย นะครับ ก็เป็น mod ที่น่าจะสนุกนะครับ เดี๋ยว ขอลองดูก่อนนะ มันจะ ได้ไหมนะท่อนนี้นะ โอเค <laughs> ได้นะฮะ คุณก็ไปโกงอย่างนี้นะฮะ วางแล้วตัดนะครับ เดี๋ยว ลองเป็นไม้อัดดูสิ
มาประกาศ ก็คือเรื่อง จะมีการประชุมประจำเดือนของหมู่บ้าน
ไม้อัดไม่ได้นะฮะ ต้องไม้ นี้นะฮะ ยังไม่แปรรูปนะ ฮึบนี่นะฮะ <laughs> โกงได้สุดยอดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ แล้ว เจอกันใหม่นะในช่วงรีวิวมอดนะผมจะเอา มอดอะไรดีก็ไม่รู้นะครับ มันมีมอดเยอะอยู่นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกัน คลิปหน้านะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
วันที่4ก็มีการ เผาศพวันที่5ก็คือเตรียมงานวันที่6ก็จะเป็น บุญครอบครัวรวมของบ้านเฮาฉะนั้นผมก็เลยเอาวันนี้เป็นมื้อ สำคัญมื้อหนึ่งที่ผมจะได้มาปรึกษา